สวัสดีครับ ทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับผมโอ๊ต หล่มสักครับ วันนี้ผมมีตะกรุดหลวงพ่อทบยุคต้น ยาว 4.8 นิ้วตีรวมๆก็ 5 นิ้วครับ ยุคต้นตัวจริง เชือกป่านลงรัก นี่ครับลงรัก ดูโคตรง่ายนะครับดอกนี้แกนทองแดงนะครับ แกนทองแดง นำมาพี่ๆได้ชมครับเผื่อพี่ๆไปเจอตามบ้าน ถ้าดอกนี้รักเต็มๆเชือกไม่ขาดนะครับต้องมี 2,000 ถึง 40,000 นะครับ ดอกนี้ถ้าเชือกไม่ขาดต้องมี 2,000 ถึง 40,000 บาทนะครับ สภาพนี้ก็เช่าหากันอยู่หลักหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกลางๆถ้าอยู่ในมือใหญ่ก็ 20,000 นะครับสภาพนี้ ดอกนี้ผมก็ซื้อมาหมื่นกว่าบาท ได้ชัดเจนครับดอกนี้ นี่ครับ ดอกนี้ชัดเจนครับเชือกป่านลงรัก รักบางหัวท้ายส่องไปจะเห็นยันหลวงปู่อยู่นะครับ ถ้ายุคต้นๆแบบนี้จะเป็นหลวงพ่อทบจานเองนะครับ ยุคต้นๆแบบนี้จะเป็นหลวงพ่อทบจานเอง ครับนี่ เนี่ยยุคต้นๆแบบนี้จะเป็นหลวงพ่อทบจานเองนะครับ ดอกนี้เอาไปใช้แบบไม่ผิดหวังเลยครับ ฝาบาทก็มีนะครับ แต่ทองแดงจะพบเจอได้เยอะกว่าฝาบาทพบเจอได้น้อย ซูมดูรักกันใกล้ๆเลยนะครับ มันมากดอกเนี้ยยุคต้นตัวจริงนะครับ ลงเป็นรักแดงก็มีนะครับ รักออกอมม่วงก็มีแต่อันนี้มันจะออกเป็นรัก คล้ายๆรักน้ำเกลี้ยงนะครับ สวยๆสมบูรณ์ถ้าดอกนี้สวยๆสมบูรณ์ก็เช่าหากันอยู่ 2-3 หมื่น 40,000 บาทนะครับตามสภาพความสวย สภาพนี้มีก็มีหมื่นกว่าบาทนะท่านใดมีผมก็ยินดีรับเช่านะส่งมาชมแบบนี้นะครับเชือกแบบนี้ โลหะแบบนี้นะครับ ตะกรุดหลวงพ่อทบยุคต้นนะครับก่อนปี 2500 นะครับแบบนี้ ลายพันมาตรฐานนะครับลายพันมาตรฐาน สวยสมบูรณ์โหหายากครับตะกรุดตัวจริงของหลวงปู่ ทองแดงม้วนหนาๆ ทองแดงม้วนหนาๆครับ ส่องกลางแดดยิ่งมันเลยครับ ปึ๊ก ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็นำให้พี่ๆดู เพื่อเป็น ไปเจอตามบ้านตามสนามนะครับจะได้เช่าถูกเชือกแบบนี้นะครับ รักแบบนี้ มันมากครับดอกเนี่ย ถ้าท่านใดชอบวัตถุมงคลหลวงพ่อทบหรือต้องการเช่าหา ก็ทักไลน์มานะครับ 0960643995 โอ๊ต หล่มสักหรือ Facebook โอ๊ต หล่มสักนะครับ เข้ามาสอบถามราคากันได้ครับหรือมีวัตถุมงคลที่จะปล่อยก็ ส่งมาตามไลน์ที่บอกไปเลยนะครับ ตะกรุดหลวงพ่อทบแห่งเมืองเพชรบูรณ์ยุคต้นนะครับ เนื้อแกนทองแดง นะครับ แกนทองแดงยาว 4.8 นิ้วนะครับ เชือกป่าน ลงรัก ดอกนี้ชอบมากครับถ้าสมบูรณ์ดอกนี้คุยกันต้องมี 30,000 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับเป็นกำลังใจให้ผม หาคลิปใหม่ๆหา วัตถุมงคลหลวงพ่อทบสวยๆมาลงให้พี่ได้ชมกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ